เตือนภัยระวังเพจปลอม ถ้าไม่อยากถูกหลอกต้องดูคลิปนี้นะคะ สง่าสุวรรณขอเตือนภัยลูกค้าทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะมีเพจปลอมระบาดหนักมาก อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะโอนเงินเข้าบัญชี เพื่อชำระสินค้าที่สั่งซื้อกับสง่าสุวรรณนะคะ โดยเราจะไม่ใช้ชื่อบัญชีที่เป็นส่วนบุคคล แต่จะต้องเป็นชื่อบัญชีของทางบริษัทสง่าสุวรรณเท่านั้น โดยเราจะใช้ชื่อบัญชี บจก สง่าสุวรรณ jewelry เท่านั้นนะคะ เรารวบรวมช่องทางติดต่อและสอบถามของร้านสง่าสุวรรณมาให้แล้วนะคะ หากลูกค้าไม่มั่นใจ สามารถติดต่อเบอร์โทร หรือเดินทางมาหน้าร้านสง่าสุวรรณได้เลย หน้าร้านเราตั้งอยู่ที่ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ติดกับห้างพันทิพย์บางกะปิ เพียงเท่านี้ลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับสง่าสุวรรณก็มั่นใจได้แล้วค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ และใครหากสนใจที่จะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง ทั้งทางหน้าร้านสง่าสุวรรณสาขาบางกะปิ และช่องทางออนไลน์ สามารถทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ สง่าสุวรรณความมีระดับอยู่กับคุณได้ในทุกวัน